เพิ่นกำลังจะเคลื่อนย้ายศพนะป้าลุงทางนั้น บ่าวโจโจ้เพิ่นอยู่ในพุ่นแหละที่ถือรูปพ่อทางนั้น อืมกำลังจะเคลื่อน ในตอนนี้รถเพิ่นมาแล้วแต่ว่า ผู้แหละอยู่ทางนาเจซ้ายนะเว้ย
แม่น
เขาจะยอผ่านทางใหญ่ลงไปเลยบ่หรือบุกคณะ
ทางใหญ่แหล้วเนาะ
<laughs> บุกคณะสับสิโยรถแล้วเนาะ
มา
ทางนาแม่เบาไก่นะ ก็หลายๆคนเนาะ อ่า แต่ว่าคนก็สิบ่หลายปานใดนี่ เด้นะ บ่หลายคนปานใดเมื่อคืนนี่ก็มา มากับ บ่าวแมน บ่าวดุยอีกเนาะเมื่อคืนนี่ก็สามเสี่ยว เพราะว่าเสี่ยวสิไปนำกันดูๆเสี่ยวหักกันก็คือมีสี่คนนะ บ่าวดุยบ่าวโจ้บ่าวแมนแล้วก็บ่าวต้าอะไรประมาณ สี่คน สี่เสี่ยว แต่ว่า <coughs> เฮาก็บ่เคยได้เปิดโตดอกเพราะว่ามันบ่ค่อยได้มาหากันเลย
แม่น
มันช่วงนี้มันยามเวียก
ไผก็เฮ็ดเวียกไผเวียกมัน
แม่นเกี่ยวข้าวไผเกี่ยวข้าวมันยังบ่ทันได้มาหากันเลย นอกจากยามมีงานจังสิพ้อกัน ครับมีงานบุญงานศีลแบบเฮิงๆพ้อกันเถื่อ มาตาก็ คือว่าแหละสิไปนำหมู่หลายก็บ่ได้ ลูกน้อย เอาแหละเพิ่นเออผูกใส่นั่นล่ะให้อัน แม่ขาวกับอันเนกับอันสามเณรดึงเนาะ
แม่น
ตัวเณรน่ะมีองค์เดียวแม่แม่ขาวมีจักองค์มีจัก
แม่นก็หลายองค์อยู่ถ้าเบิ่ง
หลายองค์บ่
อืม
เออเณรอยู่วัด
ถ้าอยู่ล่านี่เอาให้เขาจะดอกหนึ่ง
เฮ้คอยบ่ว่าง
มีคนว่างมีอยู่
คันผู้หญิงจักอยู่
ตายนี่ผู้หญิง
ผู้ชายไม่ไหว จักดอกพุ่น
ทางแล้วนะดู
บ่าวโจโจเพิ่นกำลังจะเคลื่อนย้ายทางนี้
ไม่น่าไม่น่าไปมาพี่น้องกูบ่จักกูน่ะ
อืม ขอแสดงความเสียใจนำหมู่หลายๆเนาะ พอ ปีก่อนก็เสียอ้ายไปหนึ่งคนปีนี้เสียพ่อ อ้ายเพิ่นเสียชีวิตประมาณ สองสองปีขึ้นหลังแล้วเนาะ มาปีนี้เพิ่นพ่อจากไปอีกแล้ว เลยน้องน้องชายก็อยู่กรุงเทพฯแล้วเนาะ น้องนางก็ได้ยินว่าตกงานนะบ่พอ <coughs> เอื้อยเพิ่นฮักก็มาใครใครแต่มาวิทย์เนาะ
แม่น
กะซั่นเอามาบ่ทันนะ เพิ่นก็สิเคลื่อนย้ายศพพู้นแหละผ่านบ้านโนนสูงไปพู้นแหละ
ขี่มันคือเด้อ ตาขี่ซาจ่อยเด้อตา
ฮะ
เพื่อซาจ่อยมีรถ
สะจอยนะ
อืม
โอเค ให้หมอดูครับก็ได้นะยันสะจอยไปนำคนอื่นเดี๋ยว
หึ
เดี๋ยว นี่สิ
กูสิขี่กับบักดุย
อืม ได้ได้ได้ เก็บเกี่ยมเครื่องไปแล้วพี่น้องทางนั้น บางก็เคลื่อนย้าย เกี่ยมเครื่องกันอึกกระทึกกันทางไหนบ่โจโจ้กับผู้ ฮุบยังยอยังเฮ้ยคือบ่ไปสอนมานี่ บ่โจมอยู่นะ
ได้เบิดแล้ว
เบิดเลย บ่เห็น อืม ก็เอื้อยน้องหลายๆคนแหละเขามาซอย อืม มีทั้งหัวหน้าอ้วนพร้อมบ่บ่งชื่อดอกนะ ยัน เอฟ ซี หาย <laughs> บ่บ่งชื่อดอกฮู้ๆกันอยู่ เพิ่นก็มา เออ มื้อนี้เราบ่ได้เข้าในเมืองกับหัวหน้าซ้ำเนาะให้มือซ้ายไปนำเนาะมื้อนี้ เพราะว่าขอเวลานอกมาพี่เนาะแล้วจาก ภารกิจศพของพ่อเสียแล้วเราก็สิกลับบ้าน เมื่อขนข้าวอะเนาะเราก็ สิกลับบ้านมาขนข้าวอยู่นาคือเก่าเนาะให้แม่กับ อ้ายๆเนาะกับสามีละมัดท่าอยู่เรือน เพราะบ่าวต้าก็มัดจนฮอดสิบโมงก็จั่งได้มา อ่า กำลังจะเคลื่อนย้าย สตาร์ทเครื่องเตรียมแล้วน้องเอ้ย อืม เอาอันผ้าอันนี้เราปล่อยลงไปตามนี้นะเฮ้ย
อืม
ผ้าสีผ้า เออตะพามง่ายลงหาเนาะ
ใช้ว่าสิบ่บ่งชื่อ
เออลืมลืม ลืม <laughs> ว่าสิบ่บ่งชื่อเพิ่นเลย ลอยออกไปก็ขอโทษขออภัยมันหลายๆไปเลย เอฟ ซี หลายๆคนก็สิบ่ถึกชะตาปานใด ไปใกล้สิฮอด จัง จังสิได้ลงรถจุง ป้าเฮาก็สิได้ขี่รถนำหลัง ให้เพิ่นเคลื่อนย้ายไปก่อน นะ สาวจอย สาวจอยแม่นยังหูไปอยู่เพิ่นสิได้ย่างอยู่ดอก สบายดีป่ะลุง <laughs> แม่น มา ปง มามาอิหยังก็เขาเจ้าเอิ้นปงศพบ่หรืออิหยัง แม่นของพ่อเสี่ยว นี่กำลังเคลื่อนย้ายออกไปก็ยังอีกไกลเติบเพื่อสิฮอด ยังอีกไกลพอสมควรสาวจอยเพิ่นสิย่างขาลายดอกเพื่อเพิ่นสิฮอด กำลังแห่กันในตอนนี้นะ คนน่ะสิบ่หลายปานใดบ่ลงไงเพราะมันเป็นเวียกกะทันหันเนาะช่วงนี้มันยามเวียก เพราะมันกะทันหันโพด สบายดีสาวจอยสบายดีคนสวย เออ กูแหละผ่านบ้านโนนสูงไปพูนลุ่มเทียงป่าสายแดงไปพูน จ้าจ้อยขี่น้ำบ่าวแมนนะฮะเปิดศพอีกให้น้องใหม่เอาขับรถนะบ่าวดุยเออไปไปพอกันทีบ่อนเพิ่นจะเอาไว้พุ่นแหล้วเนาะบ่ลุงเอาล่ะบ่าวแมนผ่านหน้าของบ่าวโมบ่าวแมนเนี่ยบ่ลุงเด้นี่หน้าเพิ่นสำเร็จแล้วตอนนี้สำเร็จไปเทียบห้อยเอ้ยยังหน่อยหนึ่งเนาะยังแค่นิดเดียวใกล้แล้วเพิ่นสิแล้วล่ะของบ่าวตายังเครื่องทงของแม่อีกยังบักหลายนี่ยังอีกไกลพอสมควรบ่ลุงเอ้ยปู้ภาคหน้าเจซ้ายไปเลยเขาก็คอยขี่น้ำหลังเนาะบ่าวโจโจ้เพิ่นก็อยู่เทิงรถพุ่นแหละเป็นเณรโจโจ้ล่ะตอนนี้เพราะว่าเฮาก็บ่ค่อยได้เปิดโตเสี่ยวปานใดว่าบ่ค่อยได้ไปมาหาสู่กันบ่ก็อาจสิเข้าใจกันเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นยามเวียกพุ่นลุงเอ้ยมันก็โดนๆพ้อกันเทื่อเนาะมีแต่พ้อกันอยู่กลางทางแล้วก็หยิกเออยกมือใส่กันเอ้ยมาไสนั่นนี่เพราะว่าเพื่อมาฮอดวันนี้แล้วมันก็มันสิมาจอบตอนนั้นมันบ่ค่อยได้มาพุ่นลุงแต่มันสายเกินไปแล้วขอโทษขออภัยนำเสี่ยวหลายๆเนาะจนมาฮอดมื้อสุดท้าย
ขอแสดงความเสียใจนำเนาะ
แม่นขอแสดงความเสียใจนำเสี่ยวผัวเจ๊สายจะมาเฮ็ดหยังนี่พุ่นลุงเอ้ยจักแม่นโลกอีหยังบ่ลุงแม่นโลกอีหยังนี่น่ะโอ้มีรถไถถอกไถทัดอยู่เฮือนบ่ขี่อย่าขี่จักรยานยนต์เออจักรยานละละย่างได้เลยออกกำลังกายขาไปนำเพิ่นว่า
ลูกสาวมื้อนี้ลูกสาวไข่บ่ได้ไปโรงเรียน
เออก็เลยปั่นแทนเพราะว่ารถถีบคันนี้เราขี่คู่มื้อคันบ่ได้ขี่มื้อใดนี่บ่แล้ว <laughs> ใกล้สิฮอดโนนสูงแล้วพุ่นลุงเอ้ยโอ้ผ่านไปมันก็ไกลพอสมควรสาวจอยสาวจอยน่ะออกกำลังขาน่ะโอ้มาซ้อนมึงดูสาวจอยซ้อนท้ายให้เบิ่งมึงดูน่ะสาวจอยบ่กล้าซ้อนท้ายย้านบ่จัง
เห็นว่ารถขี่ก็อยากซอดเนาะ
แม่นจะเอาไททันจะมาในห้อยโดดขึ้นไว้ปะโทบ่โจโจ้เน้นองค์เดียวพุ่นลุงเอ้ยแม่ขาวนี่เขายังบ่ฮู้เลยว่าแม่ขาวจักองค์รูปไปข้างนั้นก็ได้เฮ้ยตัดไปข้างนั้นก็ได้แม่ขาวเจ็ดองค์ทั้งน้อยเจ็ดทั้งผู้น้อยอ่าอ่าใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องฮอดหน้าเจสายแดดแล้วนี่ อืม สะออนคือข่อยเด้สะออน อะไรยัง มีบ่แม่นบ่แม่นโอ้ไปได้รถงามว่ะ อ่า มาฮอดแล้วบ่ลุงเอ้ยฮอดบ่อนอันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วอ้อ ยจ๊ะเอ๋ ทำไรจ๊ะ เข้าไปเข้าไป แม่น น้ำหนัก น้ำหนักมาทางเฮ้ย อ๋อน้ำนั่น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  จ่องสีขาวนั่นเฮ้ย ไปเด้ไปเด้ ได้ ดีโด เพิ่นแจกในงานนะพี่น้องต้องเป็นพิธีของเพิ่นเอง นี่ อืม ไปสิฮอดเลยเพิ่น เกี่ยมเลยเฮ้ยมาพี่ นี่ แม่ขาวเฮากัน เต็มเพียบกันเลยพี่น้อง น้องแม็ก ย่างเข้าไปพู
ย่างเข้าไปใส่
อืมมาพี่มาพี่ นี่แม่ขาวเฮา ตัวเด็ด เณรหนึ่งองค์ ทางนั้นเพิ่นจัดงาน
แม่ซีน้อยว่าว่าเป็นกับหมู่แล้วน่ะ
แม่น
เขาคือเอาไม้เป็นนะมาให้
มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยไผเอาไม้เป็นน่ะ
เอาไม้เป็นก็เอา
เอาแนวมันบ่
อืม
เฮ้ยเอามาเข้ามา เอาไม้เข้าไปใส่ ไปเข้าไปน้องแม็กเข้าไป
เอาไปก่อนเจ้านะ
ฮะ หลายๆคน อ่าสาวจอย อืม เขาเกียมไม้เข้าไปเลย สิเข้าไปวางอยู่ใน ศพบ่เขาจะเอิ้นว่า
จบแม่
แม่น เขาไปวางอาหารเนาะ อืม คนก็มื้อนี้ก็บ่ค่อยหลายปานใด
อืมหนาเวียกหนางานเด้
แม่นแหละ หน้าเวียกหน้างานก็เลยคนบ่ค่อยหลายเนาะ
อยู่อยู่ว่ามากินเท่านี้
เพิ่นเริ่มงานแล้วบ่รู้ว่าซั่นนะ กำลังทำพิธี ทางนั้น <coughs> แม่น ว่าเปรียบเหมือนว่าส่งพ่อขึ้นสู่สวงสวรรค์แล้วซั่น ในงานเพิ่นก็แบบเออก็ธรรมดาธรรมดาบ้านเฮาล่ะเนาะ ครั้งแรกเนาะที่ มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเนาะกับ ในครอบครัวหมู่หมู่เฮาเนาะ แต่ว่าครั้งนั้นน่ะบ่ได้ไป ครั้งที่อ้ายเพิ่น ทางนั้นเป็นป่าช้า ประจำบ้านนาโมงเนาะ คนก็บ่หลวงบ่หลายปานใด หลายๆคนก็เกียมไม้สิเข้าไปในงานเลย เอาไปส่งเพิ่นคือสู่สวงสวรรค์เนาะ ขอให้พ่อเสี่ยวเพิ่นสู่สวงสวรรค์เด้อเนาะไป บ่อนที่ เอ่อ ดีกว่านี้เนาะ ตอนนี้ทีมงาน ศพเฮาตอนนี้ เสื้อดำๆมา ของหลังๆแล้วก็มาซอยเพิ่นกองไม้ มากับทีมงานเขาบ่ดุยแน่กับบ่าวแม่นแน่ อาสิสำเร็จงานแล้วแหละ เพิ่นสิได้เริ่ม พิธี จูดแหละนะ เพิ่นสิได้พากันเอาไม้เข้าไปตอนนี้ ส่วนเฮาน่ะเอาน้ำ ที่เอาไม้ดิบแล้วไม้เป็นเอาน้ำไปเลยเกาะตะพุตะพึ่งได้กับน้องแมน บ่าวแมนเพิ่น
ไปเอาน้ำใส่เขาว่า
อีกครั้งใช้ชานั่นน่ะ ที่เพิ่นให้เอาน้ำอันนี้ ธูปนะ แม่น มีทั้งธูปแล้วก็ไม้นำ อืม ญาติพี่น้องกันหลายคนที่มาแสดงความเสียใจมาหลายน้องอ้อนคือตาแดง <laughs> ใจเย็นนะใจเย็น
คนบ่ตาย ไปออกมา เมื่อมดคนป๊อบหลังคาน้ำป่าสมุนคนขาซอยเปิดเพื่อเสีย ออกมาได้ โอ้ยเห็นบาป อย่าอย่าใส่
ตอนข่อยจูด เนี่ยเพิ่นเกียมเก็บกู้แล้วเกียมสิ จูดแล้วเพิ่นว่า ภารกิจศพเขาเอิ้นนะ บ่าวโจ้เป็นคนลงมือเองเนาะ เสี่ยวเฮา สอดเอาได้เนาะ บ่ อีกนะอืม อืม ต้องขอแสดงความเสียใจนำหมู่หลายๆเนาะ สูญเสียพ่อที่ฮักไป อืม นะเขาหน้าเมียเพิ่นก็มา หลายๆคนนั่นแหละเนาะแต่ว่าหมู่เฮามาบ่บ่เบิดเพราะนี่แค่หมู่ฮักเฮา มากันแค่สาม สามคนเนาะน้องอ้อนก็มา น้องอ้อนแล้วก็ผู้ที่มานำน้องอ้อนนำหมู่เฮียนรุ่นเดียวกัน อืม
บ่ได้ตัวนี้มันเพราะว่าไปบางหม่องมันต้อง
พวกกันทีมงาน ศพเพิ่นกำลังเก็บกู้เครื่องของเพิ่นนั่นนี่ กำลังโรยน้ำมันนะ ก็เตรียม ลวดออกมาให้ บ่าวโจโจ้เป็นคน ภารกิจศพเองเนาะว่า คือลูกชายเพิ่นนี่
อยู่นอกพู้นแหละ
ลูกชายของเพิ่นเองเนาะ บ่าวโจโจ้ก็สิให้เพิ่นเป็นคนลงมือเองตัวนี้ เพราะว่า ลูกชายลูกชายน่ะก็สามคนแต่ว่าเสียชีวิตไปหนึ่งคนเหลือสอง อยู่กรุงเทพหนึ่งคนตอนนี้ อืม เออเหยียบตีนเฮ้ย
โอ้
ใจเย็นๆ น้องแม็ก หลายๆคนก็บ่ได้ใส่ผ้าปิดปากก็คือใส่ ย้านหยังเดี๋ยวนี้โควิดบ่ อืม นี่ไงเป็นบั้งไฟที่เพิ่นสิให้จูดแน่เนาะ จูดเล็งไปใส่พุ่นแหละ ไปตามสายลวด เป็นลูกชายเพิ่นที่เป็นคนวางเพลิงเอง ก็ไฟแน่ Video.Guru เข้าไปแม็ก แม่น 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 ถ้าแล้วเพิ่นโรยน้ำมันไปเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยก็ถ้าเป็นวิดีโอที่บ่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อนะ ที่เป็น
ยังวะ กับไผ มันก็เบิ่งดู
ขอแสดงความเสียใจกับหมู่หลายเอาให้เลยเข้าไปนะ คันมีก็เอาให้เลย
เอาส่งเงินน่ะนะ ใช้ได้อยู่เงินนี่นะ
อืม
มันมันเปียกเนาะ
แม่น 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 เพิ่น ไหม้บ่ ไหม้ใช่ แม่น วางเพลิงไปเทียบห้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิอีกจักหน่อยเฮาก็สิได้กลับเมื่อบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย จัดไหม เอา น้ำน้ำโฮดบ่ เออ เขาเจ้าเก็บหยังกันก็บ่ฮู้ เอาไปนำแม่เอ้ย
อืม
อืม มาวันนี้ก็ขอลาคลิปแล้วปะลุงพบพ้อคลิปหน้าเด้อฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวต้าแหน่เด้อ สบายดีบ่สุขทุกคน